เข้าครัวทำกับข้าวแบบบ้านๆไม่ต้องสืบเลยว่านางเอกสาวโกอินเตอร์อย่างปู ไปรยาได้ความสวยมาจากใครเพราะทั้งบ้านทั้งคุณแม่และคุณยายยังดูสวยกันอยู่เลยและล่าสุดเมื่อปู ไปรยากลับมาเมืองไทยและกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอ่างทองและได้เห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าและยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย กับคลิปล่าสุดที่ปู ไปรยาเพิ่งจะโพสต์ให้ดูใน TikTok และได้เข้าครัวทำกับข้าวโชว์เสน่ห์ปลายจวักที่ได้มาจากแม่กับเมนูต้มยำไก่บ้าน ที่ใช้เตาถ่านในการทำอาหารเมนูง่ายๆบ้านๆแต่น่าทานมาก และถึงแม้จะแต่งงานมีสามีที่รวยมากแค่ไหนแต่กลับบ้านมาปู ไปรยาก็ยังเป็นลูกสาวคนเดิมทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆรวมถึงคนอ่างทองหลายคนที่แอบโฟกัสบอกว่าคนอ่างทองแท้ๆเพราะเห็นว่าที่บ้านปู ไปรยาใช้น้ำปลาตราหน่อไม้ และชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เช่นคุณปูกับคุณแม่สวยมากค่ะสวยได้แม่ค่ะชอบคุณปูเวอร์ชันนี้ค่ะน่ารักกอทั้งครอบครัวเลยค่ะเตาถ่านหอมละมุนได้เห็นชีวิตแบบธรรมดาเรียบง่ายง่ายดีค่ะบ้านพี่ปูน่าอยู่มากเลยค่ะที่บ้านภาคเหนือก็ใช้น้ำปลาตราหน่อไม้แสวงหาแน่ๆน้ำปลาตราหน่อไม้ปูกินน้ำปลาตราหน่อไม้น่ารัก FC นะคะที่เด็ดน้ำปลาตราหน่อไม้ชอบความเป็นธรรมชาติของปูมากๆค่ะน่ารักชอบมากกับข้าวทุกเมนูอร่อยถ้าทำจากเตาถ่านค่ะ งื้อเคยเห็นแต่ลุคไฮโซโก้พอเจอแบบนี้ใจละลายเลยค่ะน่ารักไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดน้องปัก ปูเป็นคนอ่างทองดีใจเห็นและมีความสุขไปด้วยชอบบรรยากาศแบบนี้ น้ำปลาตราหน่อไม้อ่างทองบ้านเราก็ใช้อยู่น่ารักมาก ค่ะใช้ชีวิตแบบบ้านเรา น้ำปลาตราหน่อไม้กินมาตั้งแต่เด็ก ดูธรรมชาติติดดินมากค่ะชอบฉันชอบตรงน้ำปลาตราหน่อไม้สุดแม่พี่คือเรสเห็นน้ำปลาแล้วคิดถึงคุณย่าเลยค่ะอร่อยไม่เค็มจนเกินไป หาซื้อน้ำปลาตราหน่อไม้ตามพี่ปู